พบกับอาณาจักรแห่งการรับซื้อขยะศูนย์กระจายสินค้ารีไซเคิลในภาคเหนือตอนล่าง วงพาณิชย์หนองไผ่โรงงานคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิลรับซื้อของเก่าขยะเพื่อรีไซเคิลทุกชนิดทั้งรายเล็กรายใหญ่ของน้อยของเยอะ ราคาดีทุกวันชั่งน้ำหนักด้วยกิโลดิจิตอลผ่านการตรวจสอบจากกรมการค้าภายใน สถานที่กว้างขวางบริการรวดเร็วทันใจ รับเงินไวไม่ต้องรอคิวนานจ่ายเป็นเงินสดกิโลเที่ยงตรง บริการดีมีน้ำใจ รวดเร็วประทับใจ ทุกใบเสร็จรับของแจกของแถมมากมาย รับทันที เสื้อหนึ่งตัวทุกๆหนึ่งบิล คิดถึงสิ่งแวดล้อม คิดถึงวงพาณิชย์ ซื่อสัตย์ซื่อตรง ต้องวงพาณิชย์บริการดี ราคายุติธรรม รับโชคเดือนธันวาคม แจกทองหนัก1 บาท 1 รางวัล และรางวัลอื่นๆ อีกมากมายในวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคมนี้ ห้ามพลาด วงพาณิชย์สาขาหนองไผ่ตั้งอยู่ที่เดียวกับโรงสีรุ่งโรจน์ธัญกิจสาขา 2 ตรงข้ามโรงน้ำแข็งทาราทิพย์ตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ติดต่อสอบถามราคาก่อนขายสินค้าที่คุณเปรมโทร 085 592 8518 หยุดทุกวันอาทิตย์เปลี่ยนขยะเป็นเงินที่วงพาณิชย์หนองไผ่
ที่วงพาณิชย์หนองไผ่
รับโชคเดือนธันวาคมแจกทองหนัก1 บาท 1 รางวัลและรางวัลอื่นๆอีกมากมายในวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคมนี้ห้ามพลาด